ขันธ์ห้าเบญจขันธ์หลักธรรมในศาสนาที่สอดคล้องกับเรื่องของทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่โดยหมายถึงกองแห่งรูปธรรมและนามธรรมทั้งห้าที่ทำให้เกิดเป็นตัวตนหรือชีวิตขึ้นมาหรืออาจพูดให้เข้าใจได้ง่ายว่าส่วนประกอบห้าอย่างที่รวมกันแล้วก่อให้เกิดเป็นคนและสัตว์ขึ้นมา องค์ประกอบขันธ์ห้าเบญจขันธ์หลักธรรมในศาสนา ประกอบด้วยกองรูปธรรมและนามธรรมทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ หนึ่ง รูปขันธ์หมายถึงกองรูปส่วนที่เป็นร่างกายพฤติกรรมคุณสมบัติต่างๆของร่างกายและส่วนประกอบที่เป็นรูปธรรมทั้งหมด สอง เวทนาขันธ์หมายถึงกองเวทนาส่วนที่เป็นความรู้สึกทุกข์สุขดีใจพอใจ สาม สัญญาขันธ์หมายถึงกองสัญญาส่วนที่เป็นการจำสิ่งที่ได้รับ สี่ สังขารขันธ์หมายถึงกองสังขารส่วนที่เป็นการคิดปรุงแต่งโดยสามารถแยกแยะสิ่งที่รู้สึกหรือจดจำได้ ห้า วิญญาณขันธ์หมายถึงกองวิญญาณหรือจิตเป็นการรู้แจ้งถึงสิ่งต่างๆผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ หลักธรรมคำสอนเรื่องขันธ์ห้า คำสอนจะมุ่งเน้นสอนในเรื่องสังขารเป็นหลัก โดยให้มองเห็นความเป็นจริงของสังขารว่าเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาไม่มีความเที่ยงและก่อให้เกิดทุกข์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความอยากความยึดมั่นถือมั่นในตนเองเมื่อสังขารเกิดขึ้นมาก็ย่อมมีวันสูญสลายไปตามกาลเวลา ดังนั้นขันธ์ห้าจึงหมายถึงกองนามธรรมและรูปธรรมห้าอย่างที่ก่อให้เกิดชีวิตที่เรียกว่าสังขารขึ้นมา รวมกันกลายเป็นชีวิต สามารถแยกออกได้เป็นส่วนที่เป็นรูปคือร่างกายและส่วนที่เป็นนามคือส่วนที่เป็นความคิดและความรู้สึกที่ก่อให้เกิดทุกข์นั่นเอง